ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่ยุ่งกับเรื่องของ ดีเจเตเต้แล้วกะว่าแค่ช่วยกระจายข่าวให้นักข่าวลงไปทำข่าวให้ จังหวะมัน จะใช้คำว่าอะไรดีวะ ผมเสร็จเรื่องของน้องมาร์กอะตอน สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง อ่ะ ให้ทนายหนุ่ยโทรหาพ่อเต้เต้สิถึงไหนละ ขับมาจากกาฬสินธุ์ตั้งแต่คุยกันเมื่อเช้าตอนกินข้าวเช้าจนผมกินข้าวเย็นยังไม่ถึงเลย เขาบอกอยู่พนมทวนอ่ะโอเคเดี๋ยวรอ ผมรออยู่ประมาณ ไม่ถึง10 นาที ที่คุยตั้งแต่เช้ามาโผล่ตรงหน้าผมโรงพักเมืองกาญจนบุรี มาตามว่าดีเจเตเต้ ยังอยู่ไหม อยู่สภาพแบบไหนจากการโดนอุ้มไปครั้งนี้ เจอพ่อเขา พ่อเขาก็มาจับมือผมให้ผมพาไปดำเนินการเขาไม่รู้จะทำยังไง ในการจะติดตามหาลูกเขา ผมก็แค่ตอนที่เจอหน้าพ่อเขา พูดคำแรกเลย อะไรวะเนี่ย นึกออกไหม รณรงค์เนี่ยครับมาทำคดีเด็กเอ็นตกแพ แล้วทำเสร็จแล้วแบบ จริงๆมันควรต้องเสร็จตั้งแต่กลางวัน มันควรต้องเสร็จตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตก อันนี้เหมือนกูต้องอยู่ตรงแพ อยู่จนมันมืดพระอาทิตย์ตกดินแล้ว กูก็ยังไม่เสร็จ นักข่าวไทยรัฐ ที่เป็นพยานที่เจอถุงยาถึงนั่นถุงนี่ มาเซ็นชื่อเสร็จปุ๊บ กลับออกจากโรงพักไป เอกสารบันทึกการตรวจยึดของกลางที่ไปเจอใกล้ๆแพเนี่ยแม่งทำอยู่4รอบ มันเลยทำให้ผมเนี่ยออกจากโรงพักไปเนี่ย 2 ทุ่มกว่าแล้ว มันดึกมาก จากที่ควรจะต้องเสร็จตั้งแต่กลางวันกลายเป็นว่าดึกแล้วก็ยังไม่เสร็จ และยังต้องไปยื่นหนังสือต่อที่ภูธรจังหวัดผมก็ไป ทุกคนอยากกลับบ้านนอน ทุกคนไม่สนใจคนอื่นหรอกอยากกลับบ้านนอนแต่ก็เป็นห่วงบ้าง ถามซิถึงไหนแล้ว ไม่ถึง10 นาที พอผมเสร็จคดีน้องมาร์คไอ้เคสพ่อดีเจเต้เต้แม่งมาอยู่ตรงหน้าผมเลยเมื่อเช้าคุยกับพ่อว่าไงรู้ไหมถ้าพ่อมาอยู่ตรงหน้าผมได้ผมช่วย แต่พ่อต้องมาหาผมที่ศรีสวัสดิ์นะเพราะผมติดอยู่ที่นี่ ไปไปมามากูเนี่ยทำคดีไอ้มาร์คอยู่ที่ศรีสวัสดิ์กูต้องย้ายมาที่ภูธรเมืองเพื่อมาเอาใบชันสูตรแล้วบังเอิญไปเจอพ่อเต้เต้ แล้วกูก็พาเขาไปแจ้งความพาไปติดตามคดีว่ายังไงบ้าง บางครั้งเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ มันก็หาคำอธิบายไม่ได้ว่าทำไมจังหวะมันแมทกันจัง ถ้ามันไวหรือช้ากว่านั้น ผมอาจจะกลับไปแล้วก็ได้ ผมอาจจะกลับไปแล้วก็ได้ ถ้าผมเสร็จไว ผมคงกลับแล้วล่ะ ผมคงไม่รอเจอพ่อดีเจเต้เต้ แต่เหมือน ไอ้รณรงค์ ไปเอาใบชันสูตร กูขับมาจากเขื่อน ชั่วโมงนึง ไปเอาใบ เขียนให้แม่เซ็น กระบวนการทุกอย่างเสร็จลากันแล้วปุ๊บ อีกไม่ถึง10นาที พ่อเต้เต้มาอยู่ตรงหน้า ผมไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกัน เขา หายไป พยายามขอความช่วยเหลือ เขาก็ไม่อยากให้โพสต์ เขาก็บอกให้ผมลบ เขาก็บอกให้ผมลบไอ้แชทที่ไอ้โพสต์ที่มีการขอความช่วยเหลือ พ่อสงสัยใครไหม พ่อไม่สนิทลูก ข้อมูลก็เลยน้อย ต้องไปเอากับแฟน แต่พอไล่ไล่ไล่ไปมาปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ กูมาทำคดี เด็กเอ็นตกแพไอ้มาร์ค แล้วกูมาอยู่คดีดีเจเต้เต้ได้ไงวะ กูหันไปดูพ่อเลย พี่ปุ๊กกี้ พี่ผู้หญิงที่ไปด้วย บอกพ่อเปิดประตูมาปุ๊บ มีกลิ่นอะไรแปลกๆตามมา แต่นั่นพี่เขาได้กลิ่น แต่ผมไม่ได้กลิ่น ผมก็นั่งคุย เสร็จปุ๊บ ไอ้ที่พีคกว่านั้นคือ คุณเอ้ย คุณก็รู้ใช่ไหม ว่าผมเนี่ยนั่งสมาธิ ภาวนาจิตอยู่บ่อย ทำทุกวันน่ะ ผมจะไม่ค่อยอยากให้ใครมาจุดธูปขออะไรใกล้ๆผม นักข่าวแม่งถือธูปมาเลยจ้า นักข่าวการ แล้วเขาก็ไม่รู้นะว่าผมถือเรื่องพวกนี้ อย่ามาจุดธูปต่อหน้าผม ปรากฏ พ่อเขาจะเอาทั้งกำเนี่ยไปจุด อ่ะ พ่อ ไหว้เจ้าที่ใช่ไหม อ่ะ 9 ดอก เดี๋ยวผมนับให้ อ่ะ อย่าไปจุดทั้งกำเลย มันกำมาอย่างนี้เลย กำมาอย่างนี้เลย ผมบอก เอา9ดอก พ่อเอา9ดอกพอ อ่ะ ผมก็จุดให้ 9 ดอก อ่ะ ให้เขาจุดเอง ผมไม่ได้จุดหรอก เขาจุดเอง แล้วเขาก็ไปปัก ผมเนี่ยนะ ตั้งใจว่าผมมาการรอบเนี้ย เมื่อวานเนี่ย ผมจะไม่จุดธูปอะไรเลย สุดท้าย กูมานั่งอยู่หน้าโรงพักเมืองกาญ พ่อมาจุดธูปต่อหน้ากูด้วย ขอให้เจอลูกเขา เรื่องมันก็บังเอิญดี เรื่องมันก็บังเอิญดี กลับมาจากโรงพักกูจะบอกว่ากูมากัน3คน 3คนขนลุกสู้ สู้ แล้วทางกลับพนมทวนได้แม่งอย่างมืด ลุกสู้ ขนนี่ลุกสู้3คน อะไรวันเนี้ย อะไรวันเนี้ย กูมาตามเด็กเอ็น ตกแพ แต่กูไปไม่ได้ กูไปไหนไม่ได้เลย เหมือนมันมีอะไรต้องติดอยู่ตรงเนี้ย เพื่อรอไอ้พ่อเต้เต้มันมาถึงเนี่ย แล้วพอกูเสร็จ ไปอยู่โรงพัก อะไรที่แบบไม่อยากได้นะ มาจัดเต็มมามาก ธูปก็มา อันเนี้ย ไม่ได้นัดหมายอะไรกันด้วย นักข่าว พื้นที่แม่งถือมาเลย อ่ะพ่อจุดไปไหว้ศาลพระพรหม กูนี่แบบ เฮ้ย เฮ้ย กูอุตส่าห์หนีการจุดธูปมา กูจุดธูปครั้งสุดท้ายเนี่ย เพื่อขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตีกับสำนักร่างทรงไอ้อาจารย์เสรีนั่นน่ะ แล้วต้องรีบวิ่งขึ้นไปภูทับเบิกด้วยนะ ไปนั่งภาวนาสมาธิให้พระอาจารย์ท่านลงโทษ รอบนี้ไม่ได้จุดเอง แต่จุดข้างๆกูเลย กว่าจะพ้นเขตการ ขนลุกสู้ตลอดทาง อยากจะบอกว่าจิตอาสาของมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนี้ แม่งคนเซนส์ดีมันอยู่ได้ เหมือนเอาคนแบบ คนขาดขาดกันเกินมารวมกันอะ เหมือนคนในองค์กรผมอะที่มันทำงานจิตอาสา เหมือนแบบ ไอเราก็ขาดขาดเกินเกิน เขาก็ขาดขาดเกินเกิน มีแต่คนขาดขาดเกินเกินมารวมกัน แล้วมาช่วยกัน แล้วงานมันสำเร็จ ก็ต้องขอบคุณทุกคน ไม่ได้บอกตัวเองดี ตัวเองชั่วหรอก ตัวเองเป็นอย่างนี้แหละ ตัวเองเป็นอย่างนี้แหละ แค่บอกว่าเรามารวมกันได้เนาะ โดยที่แบบ มันก็มารวมกันได้ แล้ว มันเลยเป็นที่มาว่าเมื่อคืนกลับมาถึงบ้านตีสอง เมียเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย เฟซมาผมดูในช่วงเวลาบอก เห็นคนเดินอยู่หน้าบ้านตัวใหญ่ๆเงาดำๆเดินไปเดินมาเลยเปิดไฟทั้งบ้าน กูรู้แล้ว ว่าเรื่องอะไร และกูบอกเลย โอกาสรอดของดีเจเตเต้เนี่ย ตำแหน่งสุดท้ายที่เขาตามไปเจอ มันเป็นพื้นที่ที่เขา เหมือนกับเป็นสุสาน พ่อเอาไง พ่อก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน พ่อจะขอความช่วยเหลือจากสื่อ ก็มีข้อความ แชทมาขู่ให้ลบโพสต์ พ่อโดนขู่ผมนี่ เฮ้ยรณรงค์นี่นักเลงว่ะ มึงขู่เหรอมึงขู่เขาเหรอมึงขู่ใช่ไหมกูจะได้ลงไป ถ้าไม่ขู่นะแม่งไม่เดือดอันเนี้ยพอพ่อมาถึงปุ๊บ ผมก็งงว่าไอ้นักข่าวรู้ได้ไงว่าพ่อโดนขู่คือผมไปตามแต่คดีเด็กตกแพไม่รู้อะไรเลยนอกจากข้อมูลคลิปวงจรปิด อะไรที่เขาส่งมาให้ มาเสร็จปุ๊บ เราก็เอาข้อมูลมา เตเต้แล้วก็ขึ้นไปถามผมก็ดูซิว่า ตำรวจภูธรเมืองเนี่ย เตรียมของอะไรไว้สำหรับคดีเตเต้มั่ง ผมก็ต้องรอประกบผู้เสียหายขึ้นไปก็คือพ่อพ่อเนี่ยเป็นผู้เสียหายทางนิตินัยเพียงคนเดียวณขณะนี้คุณต้องฟังพ่อเป็นหลัก แฟนสาวนี่ยังไม่ใช่ พ่อเนี่ยใช่ ผมก็ไปกับพ่อ ไปดูว่าเรื่องอะไรยังไงบ้าง จนสุดท้าย นะ ได้ขึ้นไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทราบว่าตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานหลังจากเป็นข่าวไปอันนี้ผมเดาว่าหลังเป็นข่าว เพราะมันเกิดขึ้นหลังเป็นข่าวจริง มีการจัดตั้งชุดสืบสวนภูธรภาค 7ลงมาคลี่คลายคดีดีเจเตเต้ถูกอุ้ม ผมก็เลยบอกพ่อว่าพ่อ ศักยภาพของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ไม่ด้อยกว่าสอบสวนกลาง ให้ภูธรภาค 7ทำไปอีกสัก2วันก่อน ให้ทำไปสัก2วันก่อนดูซิจะเป็นยังไง ดูซิจะเป็นยังไงถ้ายังไม่มีความคืบหน้าเดี๋ยวพาไปร้องกองปราบสอบสวนกลางให้ช่วยตามอีกหน่วยนึง พ่อเขาบอกว่างี้ตรงไหนที่คิดว่าช่วยได้พ่อไปหมด คนเป็นพ่อเนาะ พ่อไปหมด เราก็ได้แค่ พาไปแนะนำขั้นตอนเดิน1 2 3 4แล้วคุณรู้ไหม ว่าทนายรณรงค์อะ ถนัดคดีอะไรที่สุด คุณรู้ไหมว่าผมถนัดคดีอะไรที่สุด ตามหาร่างสูญหาย ผมถนัดคดีอุ้มหายทำลายร่าง แล้วผมอยู่ต่อหน้าพ่อเขาพอดี คุณว่าผมรู้ขั้นตอนเยอะไหมล่ะ ผมรู้ทุกอย่าง ว่าต้องเช็คยังไง แต่ข้อมูลที่ได้มาก็ ความหวังมันริบหรี่มาก ผมถนัดที่สุดคือคดีอุ้มหายทำลายร่าง อุ้มหายทำลายศพที่คุณว่านั่นแหละ นั่นคือคดีที่ผมเกิดเลย ผมดังได้เพราะผมตามหาเจอ และผมเจอหลายร่างด้วย แล้วเป็นอะไรไม่รู้ ไอ้พวกเผานั่งยงนั่งยางเอาไปฝังอะไรเนี่ย ผมหาเจอ เจอแบบงงๆ พ่อเต้เต้มาอยู่ตรงหน้า มึงพูดไว้เมื่อเช้านี่ ถ้าพ่อมาอยู่ต่อหน้ามึง มึงจะช่วยเขา <sighs> ก็ต้องตามกันต่อ ผมว่าผมคงได้พาพ่อเต้เต้ ไปลุยพื้นที่ ที่สัญญาณ ขาดหายในจุดสุดท้าย ก็ไม่รู้ว่าเข้าไปจะได้ออกมาง่ายๆไหม แต่ก็ต้องช่วยเขา พ่อเต้เต้จะไม่กลับจนกว่าจะเจอลูกชายตัวเองที่ถูกอุ้มไป สภาพแบบไหนพ่อบอกเอามาให้เจอ ตำรวจยังกุมขมับอยู่เลย ผู้ต้องสงสัยก็ปฏิเสธอย่างเดียว ทำได้แค่เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวผมต้องโทรกลับไปหา ทีมงานนะเขาติดต่อมาไม่รู้ว่าใช่เรื่องของเต้เต้ไหม เอาเป็นว่า <coughs> ฝากอุดหนุนกำไลหลวงปู่ศิลาของทนายรณรงค์ด้วยนะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ ทักเข้ามาใน inbox หรือจิ้มโปรไฟล์มาได้ครับ